บทที่สิบสาม บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมปินิมมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโกลัสเสนะมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมวิยุจิตสัพพลติงโคลัมปนาโลกัมมะสัตยคังขันติตุตันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงกชวาลังอติมัตตภูตังทาวกิจกรรมตนีวุตกาลุนันตังเมตัมปุเสกวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะตาโพตุเตเชยมะคลานิ อุกิตตขัดคัมปติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปตังคุริมาละวันตังอิทิปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะตาโพตุเตเชยมะคลานิกตวานกตมุตลังอิวะคปินิยาจินจายาตุตวชนังชนกยามเจสันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะตาโพตุเตเชยมะคลานิ กตวานกตมุตลังอิวะคปินิยาจินจายาตุตวจนังชนกายามเจสันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะตาโพตุเตเชมังคลานิสัจจังวิหายามุติสัจจกวะเกตุงวาตาพิโลปิตปนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะตาโพตุเตเชมังคลานิ นันโทปนันทปุจคังวิพุตังเมติงกุเตนะเทระปุจเกนะตมาปยันเตตุปเดตวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะตาโพตุเตเชมังคลานิ ทุกขาติติปุจเกนะตุตตาสังปมังวิสุทธิจุติมิติปกาวิธานังญาณาคเตโนตินาจิตวามุนินโทตันเตชะตาโพตุเตเชมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคทายโยวจโนตินติเนสรเตมตันหิตวนาเนกวิปิตานิ จุปัตวานิโมขังสุขังอดิกเมยโนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโตอิตายาสปะ มหากรุณิโกหิตายาสัพปปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเรสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหเหชยสุชยมังคะเดอปาราชิตปลังเกติเตปตวิโปคะเลอวิเสเกสัพพพุตานังอาคาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุจิตังสุโนตุโมโตจัสุยิตังพมจาริตุปฏิกินังขยะกัมมังวาจากัมมัง ปะกินังปะกินังมโนกัมมังปณิติเตปะกินาปะกินานิกตวนาราพันตเตปะกิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตติทา นาคาถา ยาเทวา เทวตาสันติ วิหาร วา สินีรูเปมะ คะเลโพธิคะเลตะหิงสะ ตะหิงตาธัม มะทาเลนะ ภะวันตุปูชาปูชิตาโสติ กะโรนเตทะ วิหาระมัณฑะเล เถราจะ มัชฌา นวกาจะ ภิกขะโว สา รามิกา ทานะปะฏิ ปะตี อุปาสะ กา คามาจะเส เทสานิคะมาจะ อิ ตะรา สัป ปานะภูตาสุขิตา ภะ วันตุเต ชะลาภุชา เยปิ จะอันทะ สัม ภะเว สังเส ทะชาตา อะถะโวปะ ปาสิกา นิ ยานิกาธัม มาวะ รังปะฏิจจะเต สัมเพตุทุกขัสสะกะโร ตุ สังขยัง ถาตุ จิรังคะตัง ธัมโม ธัมมัสสะทะลา จะ ปุคคะลา สัง โฆโหตุสังฆ โฆวะ อัตถา ยะจะ หิตายะ จะ อัมเห รักขะตุ สัทธัมโม สัพเพปิธัม มะจาริโน พุทธิงสัมปาปุ เน ยามะธัมเม อะ ริยัปปะเว ทิเตสัมปะสัน นาโหนตุสัพเพปิ ปะนิโน พุทธัสสะสะ พุทธัสสาสเน ธัมมา ธารัง ปะเวสฉันโต กาเลเทโวปะวัสสะตุ พุทธิภาวายะสัตตา นัง สมิทธิงเน ตุเม ชะนิง มาตาปิตาจะอัต ตะระขังนิจจังรักขันติปุตตะรัง เอวัง ธัมเมนะราชาโนปะชัง รักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวตาอุยโยนะ ชนะคาถา ทุกขปัตตาจานิทุกขาภยปัตตาจานิภยาโสกปัตตาจานิโสกา โหนตุสัพเพปิ ปานิโนเอ ตะ วะตาจะอัมเหหิสัมภะโตตังปุญญะ สัมปะทังสัพเพทวา นุโมทันตุสัพพะ สัมปัตติ สิทธิยาทานังปะหันตุสัทธายะ สีลัง รักขันตุสัพพทาภวนาภิรตาหุนตุ คัจฉันตุเทวตา คตาสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานังจะเท ตะ เตเชนะรักขันตุพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติ โสติโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้ทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพและแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ